สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
หันูชื่อปลายฟ้า
บ
และก็นี้
พี่หมีครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะ
มาอ่านนิทานอีสปเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้ next video นะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านนิทานอีสปเรื่องอะไรไปดูกันเลยครับ
โอเคค่ะ อู้อันนี้ดีกว่า
วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรครับนี่
The Big Six and the Lion.
อ่าแม่สุนัขจิ้งจอกกับแม่สิงโต
ใช่ค่ะ Um, let's go. One morning, when a big six was talking her baby out of the liar, she saw a lion and her cube. Why do you have only one child, dear Jane? Asked the big six. Look at my baby. At my healthy and numbers children here, and imagine if you are able how a proud mother should feel, the lion said. Calmly, yes. Just look at that beautiful collection. What do what day flock is only one, but remember that one is a lion.
เช้าวันหนึ่งขณะที่แม่สุนัขจิ้งจอกกำลังนำลูกๆของมันออกจากที่หลบซ่อนมันเห็นแม่สิงโตตัวหนึ่งกับลูก แม่สุนัขจิ้งจอกจึงเอ่ยถามขึ้นว่า ทำไมเธอถึงมีลูกแค่ตัวเดียวละจ๊ะ ดูสุขภาพของฉัน และลูกๆ จำนวนมากของฉันนี่สิและลองจินตนาการดูว่า ถ้าเธอสามารถทำได้อย่างฉัน เธอจะภูมิภาคภูมิใจในความเป็นแม่สักแค่ไหน แม่สิงโต ตอบอย่างสงบว่า มันก็จริงอย่างที่เธอบอก หากดูเพียงแค่การ รวมเป็นกลุ่มก้อนอย่างสวยงาม พวกเขาคืออะไรล่ะ สุนัขจิ้งจอก งั้นหรือ ถึงแม้ว่าฉันมีลูกเพียงแค่ตัวเดียว แต่จำไว้ว่า นั่นคือสิงโตตัวหนึ่ง
Quietly is better than quality.
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณภาพดีมากกว่าปริมาณ
Bye bye.
บ๊ายบายแล้ว คลิปหน้าเราจะมาอ่านนิทานเรื่องอะไรกัน
หรือคอมเมนต์ก็ได้นะคะ
คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแล้ว
คอมเมนต์
โปรดติดตาม ตอนต่อไปหรือคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะดูคอม
อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
subscribe แล้วก็เอา thumbs up button ด้วยนะคะ
โอ้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย